สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วาเลนไทน์มาทำอะไรครับ
วัน วันนี้เรามา
มา
ซื้อของขวัญวันแม่
ให้ใครครับ
ให้
ยายเล็ก
ให้ยายเล็กเขามีเงินไหม
ยายเล็ก มา
ไม่
ไม่มี
ให้มามีจ่าย
ให้มามีจ่ายใจดีได้ไหม
ไม่
ได้
หรอ
ไม่
หรอ ไม่มีเงินเลย แล้วมาร้านเพชรเนี่ย บาทนึงก็ไม่มี
ก็มามีบอกให้มา
ไม่มี
โอ้หรอ แล้วตัวเองไม่มีเงินทำยังไงดีอะ
เอาก็มามีบอกให้ซื้อนี่
โอ้ต้องช่วยกันสิ
ไม่
ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวให้พี่พาลดสุดชีวิตเลย
ไม่ ไม่
โอเค
โอเคไหมให้พี่พาลดให้หมดเลย งั้นเดี๋ยวให้ทายกับนี่ลองดูซิว่าทายกับนี่อ่ะชอบชิ้นไหนสักชิ้นหนึ่ง ไหนลองดูซิตามตู้เนี่ย
โอเค
ตามตู้เนี่ยเอาลองดูซิมีแบบไหนที่สนใจ
ทายไปดูเลย ไม่รู้
อ่าอันนี้ชอบไหม
ไม่
อันนี้ไม่ไม่มากแต่
ลองลองถามลองถามพี่นี่อันนี้ชอบ
อันนี้อันนี้แบบไม่มากเหรอ
ไม่
ว่าไม่เอา
นี่คิดว่าเอานี้
นี่บอกนี่จะเอาสร้อยเอานี้เหรอ
ไม่
นี่บอกนี่อ่ะ
นี่คิดว่าเอานู้นดีกว่า
ไหน นี่เหรอ
เอานี้ไหม
นี่เหรอ
ถามทายว่าทายจะเอาไหม
ก็เอาได้เอา
เออ ไปไป
เอานี่เหรอโอเค
เอานี้ไหมเอานี้ไหมเวอร์ ว่าเขาดัก
ไม่นี่
ไม่ เวอร์คิดว่าอันไหนอันไหน
ไหนนะ
แค่สามนาที
เออ
นี่เอานี่ไหมแบบเนี้ย
หูปลอมนี่นะ
ใหญ่โตอ่ะ
ไม่ใช่หูฟังไอ้ตรงหู
ค่ะ
เอานี้เลยไหม
นี่คิดว่าเอานี้ดีกว่า
เอานี้ดีกว่า
เอาไหม
ไม่ต้องคุยกับเราเราเราพูดเรานี้ไง
ได้ยังครับได้ยัง
ได้
ได้เลย
มามีได้แล้ว
โอเคได้แล้ว งั้นเดี๋ยวว่า
อันนู้นอันข้างหลัง
ให้พี่เขาดูสิ อันไหนอะได้แล้วอันไหน
เนี่ย
อันนี้
โอ้ยจะกี่บาทเนี่ย
ห้าหมื่น
ไม่รู้ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นที่ไหน ห้าหมื่นในร้านนี้ไม่มี
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นในร้านนี้ไม่น่าจะมี
ห้าพัน ห้าพัน
พี่พาโกหก
มีแต่ว่าแม่ไม่ชอบเฉย
มันมี มีแต่แม่ไม่ชอบ
นี่ไง
อันนี้เลยเหรอ
ห้า
ใช่
อันนี้น่าจะหลายล้านนะ
หมื่น ไม่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นที่ไหน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยถามพี่เขา
ห้าหมื่น
ได้
ว่าว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้ยเวอร์เบียห้าม เวลาเราไปร้านไหนก็แล้วแต่ เราห้ามไปเคาะกระจกหรือว่าไปทำอะไร ถ้าเกิดมันแตกปุ้งขึ้นมาตำรวจก็จะมาจับเวอร์เลยนะ ถือว่าเป็นคนขโมยของนะ เข้าใจปะเดี๋ยวเราจะนั่งเรียงกันตรงนู้นแล้วเดี๋ยวมามีจะลองเลือกดูว่า ถ้ามามีเลือกประมาณอย่างนี้แล้วทายจะชอบไหมนี่จะชอบไหมเอาไปนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะ
โอเค
โอเค
ยายมีแล้ว คือยายมีสร้อยเพชร แต่ยายไม่มีจี้
จี้อะไรคือจี้
นี่อะไรคือจี้ อันนี้คือจี้
มันคืออะไร
อ่ะจี้คืออะไร นี่จี้คือนี้ คืออะไร
เข็มขัด
เข็มขัด เข็มขัด เข็มกลัด เข็มกลัด
นึกว่าเข็มขัดตรงนี้
จี้คือเข็มกลัดเดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายว่า จี้อันเนี้ยมูลค่าเพชรเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็สีเขียวๆเนี่ยเรียกอะไร ไทยรู้จักไหม เพชร เพชรสีเขียว
อือฮึ
งั้นอันนี้เพชรสีอะไร
ขาว
สีขาว มีเพชรเขียว เพชรขาว แต่ว่าในชีวิตจริงอะของจิวเวลรี่เนี่ย เขาไม่ได้เรียกเพชรเขียวนะ เขาเรียก
เรียก
มรกต มรกต เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายว่าอันเนี้ยมีความโดดเด่นอย่างไร แบบไหน มูลค่าประมาณเท่าไหร่ ไทยมีตังค์ไหม
ไม่เดี๋ยวมีจะเหรียญ
เอาเดี๋ยวมีจะเลี้ยง โอเค โอเค อ่ะ ขอพนักงานคนหนึ่งนะคะ โอเค คือตอนนี้พี่ทายหมามีเนี่ย เลือกเอาไว้ให้ยายเล็กนะ ก็คือตัวนี้เข็มกลัด ให้พี่เขาอธิบายให้ฟังก่อน เข็มกลูดที่ไหนล่ะ
เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดเป็นเข็มกลัดมรกตจากโคลัมเบียนะคะ เม็ดใหญ่นี้น้ำหนักประมาณสี่กะรัตกะสี่กะรัตกว่านะคะ แล้วก็เม็ดบนประมาณหนึ่งกะรัตกว่า ส่วนเพชรน้ำหนักรวมก็ประมาณหกกะรัตนะคะ
มีตังค์ไหมก่อน
ไม่ก็มัน
ก็มามีไง
มีเป็นคนบอกให้ซื้อ
อ๋อไม่อยากจะซื้อชอบไหมอ่ะ
แต่ก็
สวยไหมอันไหนสวยกว่ากันอันนี้กับอันนู้นสร้อยคอ
อันนี้
หรือเข็มกลัด อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้
ฮะ อันนู้น โอเค โอเค เอาสองอันเลยดีไหม
โอเค
โอเค ขอตังค์ด้วย
โอเค
คนจ่ายเงินทำไมมานั่งเงียบอ่ะ เล่นมือถือทำไมคะ มาสิคะ เบนนะคะ มีสร้อย สร้อยเพชรเนี้ย ไม่ใช่ของเบน <laughs> มีสร้อยแต่ไม่ใช่ของเบน ของแม่ ทีนี้ปุ๊บ เออ เบนก็คิดว่าใส่อย่างเงี้ย มันโอเคแหละ แต่เราอะอยากให้มันมีกิมมิคขึ้นมานิดนึง เราก็เลยบอกว่า เออ มีเข็มกลัดไหม แล้วอย่างที่บอกค่ะ พอเราซื้อผ่าน ผ่านรูป เราก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกค่ะ ก็ซื้อไป เดี๋ยวเบนให้ ให้ทางร้านเนี่ยอธิบายให้ฟังนะคะว่า ดีเทลเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วก็ เออ แบบเขาเรียกอะไรดีอะ เนื้อของเพชรเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ตัว ตัวกลางๆ แล้วก็ตัวเล็กๆ อันเนี้ยเป็นสองชิ้นนะคะ มรกตเนี่ย เอ่อ น้ำหนักเท่าไหร่ เนาะ อ่ะ
ได้ค่ะ คือตอนแรกทางร้านก็ได้รับโจทย์มาจากคุณเบนนะคะ ว่ามีสร้อยคออยู่เส้นหนึ่ง แต่ว่าอยากจะได้ จี้ เอ่อ จี้มรกต เอ่อ หรือจี้อย่างอื่นที่เข้ามาใส่เข้าเซตกันนะคะ ทางร้านก็เลย เสนอนำเสนอชิ้นนี้ไปค่ะ แล้วก็แจ้งว่าตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเข็มกลัด นะคะ เป็นเข็มกลัดมรกต ของทางโคลัมเบีย ด้านบนก็จะเป็นน้ำหนักประมาณ หนึ่งกะรัต ส่วนด้านล่างก็ประมาณ สี่กะรัตนะคะ ส่วนเพชรทั้งหมดเนี่ยค่ะ น้ำหนักรวมประมาณ หกกะรัตครึ่ง โดยคุณภาพเพชรที่ทางร้านเราใช้ก็จะเป็น colorless นะคะ เป็นสี ดี อี เอฟ ความสะอาดจะเป็น วี วี เอส วัน และ วี วี เอส ทู นะคะ และเนื่องจากว่าโจทย์ของเราเนี่ยคือสร้อยคอเพชร ดังนั้น ทางเราเนี่ยก็สามารถนำเข็มกลัดเนี่ยค่ะมา adapt กับ ตัวสร้อยคอได้ เพราะว่าทางร้านทางร้านของเรานะคะจะมีโรงงานเป็นของตัวเองและสามารถ customize สินค้าแต่ละชิ้นได้ เราก็เลยทำการนำตัวเข็มกลัดเนี่ยค่ะมา adapt เป็นตัวจี้โดยการเพิ่ม เพชรและห่วงด้านบนเพื่อให้เขาสามารถใส่ด้วยกันได้ และลูกค้าก็คือสามารถใส่ได้ทั้งสองฟังก์ชันก็คือทั้งเข็มแล้วก็จี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้ดูนิดนึงนะคะว่า
อ่ะเชิญค่ะ ชุดนี้ไม่เหมาะค่ะ
อันนี้ปกติก็จะเป็นรูปเข็มในทำนองแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ในฟังก์ชันของจี้ เราก็จะทำตัว mechanic ที่เป็นหางหนูข้างหลังขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป โอเค ก็จะอยู่ใน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยูยูพูดภาษาไทยเป็นไหม ถ้าแม่งั้นให้เรียนโรงเรียนวัดแล้วนะ ต้องเป็นเด็กฝรั่งที่พูดไทยได้นะ เอาใหม่สวัสดีครับสวยๆก่อน อู้ไม่สวยเลยไม่สวยเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอใหม่ขอใหม่ ท่าตลกมากค่ะก็คือวันนี้นะคะเบนก็มีโอกาสเนาะเมื่อกี้พาลูกๆมาแบบมาดูคร่าวๆแต่ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า ร้านเนี้ยเบนอะรู้จักกับน้องเขาจริงๆจังๆที่เรียกว่าสนิทอะ ไม่ถึงปี แต่เรียกว่าคุยเกือบทุกวัน หรือเรียกว่าเดือนนึงเนี่ยไม่ได้ขาดการติดต่อกันเลยตั้งแต่รู้จักกัน เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเพชร แล้วเพื่อนของน้องเขาอะเป็นเพื่อนสนิทกับน้องชายเบน คนเล็ก เราก็เลยแบบมาโคจรเจอกัน อันนี้เล่าแบบแฟกต์เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บน้องคนนั้นก็พาเบนมา ซึ่งแบบมาดูเพชรค่ะ แรกๆเขาก็หลอกเรา เขาแบบหลอกดาว ให้เรามาดูเพชรแบบเล็กๆ ตามพวกเนี้ย แล้วแบบเขาก็จะฮิตแบบพวกที่ใส่ข้างบน ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่มานะ อธิบายให้ฟังเฉยๆ เราก็ ซื้อไปค่ะ วันนั้นก็แค่หลักหมื่น เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ ต่างคนต่างอยู่ไปแป๊บนึง เพราะเบนไปต่างประเทศนะคะ จาก อี พี อื่นๆเนี่ยเราก็หายหัวกันไปค่ะ แล้วพอเบนกลับมาเนี่ยความโลภก็เกิดเนาะ ก็เลยมาเดินเล่น แล้วก็เจออะค่ะว่าเจอน้องเขาชวนน้องเขากินกาแฟกาแฟจีบกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบผัวเมียค่ะ แล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะเบนไม่เคยต้องอธิบายเบนไม่เคยเห็นชิ้นจริงๆ ทั้งสองชิ้นเลย เบนซื้อผ่านทาง ไอ จี แล้วเบนก็ก๊อปส่งไลน์ส่วนตัวน้องเขาไปว่าพี่เบนอยากได้แบบนี้ราคาเท่าไหร่ ซึ่งไม่เคยขอดู เพราะว่าร้านร้านเนี้ยเขาอยู่มานานแล้ว เดี๋ยวให้น้องเขาบอกว่าอยู่มากี่ปี แล้วเขาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ เพราะถ้าถามเบนอ่ะเบนต้องเป็นลูกสะใภ้เขาแล้วค่ะ ส่วนเนี้ยเบนต้องสมัครเป็นสะใภ้เขานะ นะเดี๋ยวเบนอธิบายคร่าวๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ทางฝั่งเนี้ยค่ะ เขาพูดมาเลยว่าเขาอ่ะชื่ออะไรทำอะไร แล้วทำไมมาทำตรงนี้ เพราะเบนก็คิดว่าคนเป็นเจ้าของร้านเพชรอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องจบมาทางด้านดีไซน์ก็ได้อ่ะ เพราะว่าเพชรจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่สีไซส์ rate ราคามีมาตรฐาน ไม่ได้ต้องกลัววุยคุณมาบนห้างเอ็มโพเรียมแล้วแบบตู้กระจกจะขึ้นแบบอีกเยอะ เบนว่ามันคุยกันได้นะคะ นี่ส่งต่อส่งต่อ
<laughs> ได้ค่ะ ก็พานะคะเป็นเจนที่สองจริงคุณพ่อทำมาประมาณห้าสิบกว่าปี เอ่อลูกๆก็เลยกลับมาทำอะค่ะเมื่อแล้วก็ rebranding เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วแล้วสาขาตอนนี้มีอยู่สองสาขาค่ะมีอนันตราสยามกับ Emporium เอ่อ Emporium ก็เดี๋ยวเราจะย้ายชั้นนะคะตอนนี้อยู่ชั้น M แต่ว่าประมาณอีกสักเดือนหน้าหรือว่าอีกสองเดือนจะย้ายลงไปเอ่อข้างล่าง ค่ะชั้น G แล้วก็เอ่อสาขานี้เปิดมาประมาณเจ็ดปีค่ะหกถึงเจ็ดปีแล้วก็ได้เจอพี่เบน <laughs> พี่เบนก็เลยชื่นชอบชอบจริงๆถามทุกวัน <laughs> ถามตลอดเวลาเกี่ยวกับเพชร <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็เลย เอ่อที่เมื่อกี้พี่เบนบอกว่าพี่เบนเอ่อแคปรูปมาค่ะส่งมา เหมือนเขาก็อยากจะหาของอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบเอ้ยนั่นไม่ใช่เพชรแล้วสีเขียวคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะอธิบายว่าเอ้ยสีเขียวมันคือมรกตมรกตเป็นยังไงแต่มรกตของที่ร้านเป็นมรกตโคลัมเบีย ค่ะเป็นเพราะว่ามรกตโคลัมเบียเนี่ยที่เราเลือกมรกตโคลัมเบียเพราะว่ามันเป็นสีที่สีสว่าง แล้วเวลามรกตโคลัมเบียมันจะสวยแบบ สีมันจะไม่มืดค่ะมันจะมีความเขียวแบบเขียวเขียวแบบเขียวเขียวอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เราจะเลือกที่ไฟดีพี่เบนเขาก็เลยชอบสองอันนี้ค่ะ
งั้นแล้วทำไมราคามันต้องแพงกว่าเพชรคะ
จริงๆราคาเอ่อมันขึ้นอยู่คือวันที่มันเป็นพลอยอะค่ะมันขึ้นอยู่กับคุณภาพหนึ่งมันไม่ได้เหมือนเพชรที่ว่ามันมันจะสามารถที่จะบอกสเปคได้เลยคือมรกตมันจะเป็นอะไรที่ถ้าสมมติว่าเราเจอสิ่งที่เราชอบสีนี้ไซส์นี้แล้วอะค่ะก็อยากจะแนะนำให้เก็บเพราะว่าถ้าสมมติมันไม่มีอีกอะมันก็จะต้องไปควานหากว่าจะเจออะไรเงี้ยค่ะถ้าเจอแล้วที่ชอบแล้วที่มันสวยแล้วอะก็ก็จะแนะนำให้เก็บใช่ค่ะ
อืมน้องพามีอะไรแนะนำสำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นเพชรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังไม่มาถึงมรกต
อือหือ
เออแบบพาแบบมีอะไรแนะนำว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนหรือว่าเริ่มจาก budget หรือเริ่มจากเม็ดเล็ก
เอ่อต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกแค่อยากรู้ว่าแบบเอาอยากได้อะไรก่อนเช่นอยากใช้อะไรอย่างเช่นต่างหู อยากใส่ติดหูไหมหรือว่าอยากได้แหวนแล้วก็ sizing อะค่ะแล้วก็มาลองดูกันว่าเอ้ยแล้ว budget อะที่ที่มีในใจมีเท่าไหร่โดยปกติอะถ้าสมมติลูกค้ามาด้วย budget ทางร้านก็จะง่ายมากเพราะว่าเราจะจัดสรรโดยการที่หาสิ่งที่ดีที่สุดภายใต้ budget เราจะพยายามไม่ให้เกินเราก็จะแนะนำว่าเฮ้ยภายใต้ budget เท่านี้ มันสามารถที่จะได้สินค้าแบบไหนคุณภาพแบบไหนแล้วก็มาตกลงคุยกันค่ะแล้วก็ค่อยตัดสินใจใช่ค่ะ
เนี่ยเบนอะก็เลือกชิ้นนี้เอาไว้ คือเห็นจากในรูปเหมือนกัน แล้วก็ มองว่าเราไม่เคยมี เวลาใส่เข้าไปในคออะ คิดเอาเองนะวันนั้นอะคิดเอาเองว่าต้องสวยแน่ๆเลยนี่โดยที่ยังไม่ได้ลองผ่านรูป แล้วนั่นก็เนี่ยแหละเดี๋ยวจะได้ใส่แล้วค่ะ มีงานไม่มีงานไม่รู้อะซื้อไว้ก่อน ชอบก็ต้องเก็บใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวให้เขาเอ่ออธิบายนะคะว่า เอ่อเนื้อเพชรเท่าไหร่น้ำหนักตัวกลางของมรกตเนี่ยเท่าไหร่เพราะเบนคิดว่าราคา มันก็ต้องต่างกันระหว่างตัวมาคีกับตัว ตัวเป็นแบบ เขาเรียกอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เอ่อเป็น cushion ค่ะ
cushion เห็นนะเขาว่ามีชื่อของเขาอ่ะเชิญค่ะตัวนี้เลย
ค่ะสำหรับ สร้อยคอเพชร ชิ้นนี้นะคะตัวมรกตจะน้ำหนักประมาณสี่กะรัตแล้วก็ตัวเพชรน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณห้ากะรัตค่ะ
ราคาล่ะคะราคาประมาณต่างกันไหม
เยอะแค่ ราคาโอ้อันนี้ ต่างค่ะค่อนข้างต่างกันเลย
ต่างกับตัวเมื่อกี้
ใช่ค่ะจริงๆทั้งสองสองชิ้นเนี่ยก็เกือบเกือบล้านอีกนิดนึงก็ถึงล้านแล้วนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ด้วยด้วยเอ่อ ด้วยสีแล้วก็ด้วยน้ำหนักอะค่ะตัวตัวจี้เมื่อกี้อาจจะแบบสูงกว่า
อืมอืมอืม
นิดนึงนะคะด้วยคุณภาพของเขาอะค่ะ แต่ว่า
สูงกว่าอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ทั้งเส้นทั้งเส้นละอะอาจจะเกือบล้านแต่อันนั้นคือ
อืมอืม
ชิ้นชิ้นอาจจะแบบเล็กกว่าแต่ว่าราคาเนี่ย
อืมอืม
เขาเขาสูงกว่า
นี่เฉพาะจี้นะ
ใช่ค่ะเฉพาะจี้นะคะ
นี่เฉพาะจี้นะเดี๋ยวก่อนอันนี้เฉพาะจี้อันนี้ได้มาทั้งสร้อยแต่ก็คือแบบไม่ได้สร้อยเพชรหมดเนี่ยก็ยังเป็นแบบเหมือนกับสร้อย ทองคำขาวอ่าแต่คือปรับระดับไซส์ยาวได้แต่ว่าอันเนี้ยถ้าคุณซื้อไปอ่ะคุณจะต้องมีสร้อยของตัวเอง
ใช่
หรือคุณก็แบบใส่เป็นจี้ของแบบติดหน้าอกก็ได้หรือว่าจะติดที่แขนเสื้อก็ได้ค่ะ นะแต่ของเบนอะเบนเอามาใส่กับสร้อยคอ เพราะเบนมีสร้อยอยู่แล้วเบนก็เลยซื้อจี้เขามาแต่จะบอกว่าราคาจี้ของเขาเนี่ยเทียบเท่าสร้อยของเราแต่จี้เขาแพงกว่า ให้แม่เขาไปค่ะจุดนี้ก็ anyway เราก็จะปิดจ็อบมันด้วยตรงนี้เลยนะคะว่าวันนี้เราก็หมดไปอย่างที่เขาบอกละค่ะว่าถ้าหนึ่งชิ้นมันเกือบจะอีกไม่กี่บาทถึงล้านก็ไปเดากันเอาเองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณแบบคิดว่าอุ๊ยอยากจะลองซื้อเพชรโดยที่ยังไม่ถึงมรกตเนี่ยเบนว่าร้านเนี้ยเขามีทุกแบบทุกไซส์ให้คุณเลือกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เบนก็มาหลักหมื่นเองค่ะ แล้วแป๊บหนึ่งพุ่งไปล้านล้านเลยค่ะ เนาะยังไงก็ตามขอบคุณนะคะเดี๋ยวยังไงก็
ขอบคุณค่ะ
จะพาเพื่อนๆมาอุดหนุนกันใหม่บ๊ายบาย